บอกเลย
กี่เดือนละคะ
2 เดือนค่ะ
โอ้ลูกดิ้นแรงไหมคะ
แรงค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
ตั้งชื่อไว้หรือยังคะ
ตั้งไว้ลูกค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เอลซ่าค่ะ
อ๋อแล้วแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออันนาค่ะ
อ๋อแม่ชื่ออันนาลูกชื่อเอลซ่าเหรอ
คุณอ่ะอันนา
ใช่
แล้วลูกจะคลอดวันไหนคะ
ข้อ3 เดือนค่ะ
คลอด3 เดือนเหรออุ้ยใกล้จะคลอดละ
ใช่
คลอดแล้วคลอดแล้ว คลอดหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้ยลูกดิ้นลูกดิ้น อ่ะคุณแม่อันนายิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะ สวยกันนั้นเออเก่งจังเลย
เอาคลอดเลย
คุณแม่ต้องอารมณ์ดีนะคะลูกเกิดมาจะได้อารมณ์ดี
มีการตกใจ
อารมณ์ดีหรือยัง
เอาลูกออกมา
ทำไมเจ้าหน้าวอกอย่างนั้นล่ะ
อ่ะแล้วหมอตำแยมาแล้วลูก
น้องท้องเหรอ
หมอมาทำคลอดหน่อย คุณหมอเร็วๆอ่ะนอนลงโอ้ยอันนาปวดท้องแล้วจะคลอดแล้วค่ะคุณหมอช่วยอันนาหน่อย
คุณหมอคนนี้
อ๋อ
ไหนทำยังไงให้สาลงเปเลย
พ่อที่หน่อย
เอาลงเอาลง
ต้องเบ่งออกตรงนี้สิ
เอาลงไปเอาตรงนี้เหรออ่ะนอนนอน
โอ้ย
เบ่งยังไง
สดปึ๋ง
เอาออกมาเลยจบออกมาเลย
คุณหมอช่วยโจ๊ก
เรื่องจบ ไหนมันต้องออกทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ออกทางนี้ออกทางนี้
เอามันต้องออกทางนี้สิพาออกก่อนเอือ พุ่งออกมาแล้ว
โอ้โห ลูกน่ารักจังเลย
โชว์เลย
ไหนลูกเป็นหน้าตาเป็นยังไง สวยเหมือนแม่ไหม
ไม่
หรอ
เหมือนละสานะแม่ เหมือนไหม เหมือนอันนาไหม เอาลงเปกล่อมเลย กล่อมด้วยเอเอด้วย เอา ต่อ
แม่น่ะจะมาระบายสี ให้ลูกนอนหลับสบาย
โอเคแล้วมาเลยค่ะ
ตรงนี้ สามารถติดได้ อุ้ย
เดี๋ยวเจ็บนะ